ซื่อๆซื่อ
บักคนมานบักคนมาน
คนสมมาตรนี้ละเมียน้อยจังไร เห็นน่ะ โอเค
โอ้เด็ดงงเด็ดเงี้ยงเลย
จู้อันนี้ยังพอ ป่านี่ผมมื่นป่าน้องอันนี้นะ ตับเขาให้ไม่ได้นอนมื้อแรง
โอ้ดีม้วนจังนะ
ดีม้วนนางนางตั้งแต่บ้าน
เว้นไว้เสียงเมื่อนมาตั้งแต่อัน ไปอันดินหัวหน้าซื้อ ตัวพอพนริวนั่งป้าเลยโอ้ย
ปลาดุกกัดวะ
มาเสียง เออปลุกปักเอ้ แล้วคือบอกว่าค่อย
เหี่ยวหวดให้
เลยใหญ่ตัวดีแท้กว่า
โอ้ยจางบ่ถึก